สิ่งสำคัญในวัดโพธิ์ พระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระประธานของวัดโพธิ์ พระพุทธเทวปฏิมากรเป็นพระประธานของวัดโพธิ์ ใต้ฐานจะเป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิของรัชกาลที่หนึ่ง พระวิหารพระพุทธไสยาสน์เป็นที่ประดิษฐานพระนอนวัดโพธิ์ พระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนวัดโพธิ์ เป็นพระนอนที่ใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศ ที่ฝาพระบาทมีภาพมงคล108ประการ พระมหาเจดีย์สี่รัชกาลเป็นเจดีย์องค์ที่สำคัญที่สุดของวัดโพธิ์ พระเจดีย์ลายเป็นเจดีย์ที่อยู่ในวัดโพธิ์ ศาลาลายเป็นที่เก็บจารึกวัดโพธิ์ จารึกวัดโพธิ์เป็นมรดกโลก ศาลาการเปรียญเป็นที่ปฏิบัติธรรม พระวิหารทิศเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปที่สำคัญของวัดโพธิ์ พระมณฑปหรือหอไตรจตุรมุข ตรงพระมณฑปจะมีที่ประดิษฐานยักษ์วัดโพธิ์สี่ตน เขามอญและรูปปั้นฤๅษีดัดตน ลั่นถันตุ๊กตาศิลาจีนวัดโพธิ์คนเข้าใจว่าเป็นยักษ์วัดโพธิ์ โรงเรียนแพทย์แผนโบราณและการนวดแผนโบราณ